วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่รู้สึกใจฟูองโลองโลง ใจฟูเรื่องอย่างวติกับพญแสนนะไม่ย้ายและไปแนะนำมูลาว่าข่อยคือลูกสาว ตั้งแต่เกิดมา39 ศาสตร์พญแสนบ่เคยบอกว่าข่อยเป็นลูกสาวเต็มปากเต็มคำจักกะเทียมีแต่บอกคนอื่นมาลูกคุณหนูตัวถึกเป็นลูกซ้ายลากก็ด้วยความเป็นซ้ายแทนเนาะย้ายเนาะพญแสนแล้วเป็นคนบ่คอยปาแต่มื้อนี้ดีกรีเพิ่นถึงเสไดบูแล้วบอกออกมาอย่างเต็มปากเต็มคำยิ้มเปื่อยเปื่อยอย่างภาคภูมิใจ นี่ก็เป็นโมเมนต์เล็กๆน้อยๆที่ให้ลูกคุณหนูตัวถึกหึงและบึกบึนมีกำลังแรงใจในการใส่ชีวิตเนาะค่ะเนาะเช้านี้ก็หิ้วกระต่ายน้อยคู่กายอย่างลิกิกลิกิกลิกิกมาหาเราหัวเราสวยไม่เพชรเช่นเคยแต่วันนี้ขอไม่เอาผักที่เก็บมาไปอาบน้ำคลองนะยายเพราะว่ากลัวโทรศัพท์น้องไอ้พลกระโดดลงเล่นน้ำคลองอีกรอบที่แล้วน้องเกือบดับแต่ยังดีที่ช่วยน้องกลับคืนมาได้น้องหัวเราะสวนคนอื่นเสร็จแล้วก็จะแล่นตามเข้าครัวไปทำเบรกฟาสต์ซัว
ไปทำกันเลย
ทำพิธีอัญเชิญกระทะหินอ่อนคูกายใส่น้ำมันพายมือสองลงไปพอน้ำมันพายเริ่มฝนหมดบูบบับแล้วก็ปะทูหางขาดลงไปทอดให้มันแหมสุกแล้วอุ้ยทั้งสองเปียงแล้วก็ส่วนบึบตักขึ้นพักไว้น้ำมันพายที่เหลือยังไม่ต้องเอาทีมเพราะว่าสามารถเฮ็ดเป็นน้ำมันพายมือสามเอาปลาขาววงแดดเดียวมาทอดสวบให้มันหมดก่อนดอกย้ายพี่สาวซื้อมาฝากสวบมาถ้าได้หมดอยู่และนี่คือมอยกระตึกหมึกกระตอยที่พี่สาวเพิ่งซื้อมาฝากเช่นกันเขาไปเที่ยวทะเลมาเขาก็เลยซื้อมาฝากว่าถ้าเขาไปเที่ยวไม่ยหมานย่ามได้หากินหมานทุกรอบเอาโลดก็บอกแล้วว่าช่วงนี้บ่ค่อยได้ซื้อแนวกินแต่ว่ามันไปเปียกน้ำแนวบำรุงร่างกายและผิวพรรณเจ้าของนะไม่ยายก็ร่างกายเราถ้าเราไม่ดูแลตัวเองจะพูดได้สามารถดูแลให้เฮาเหรอเนาะค่ะเนาะทำพิธีตั้งกระทะท้องแดงเอาพริกสามสีก็หอมหัวแดงแล้วไปขัวโปงเลงโปงเลงมาลงโปงเปงปีนไปปีนมาให้มันแหมทรงกินนอพอมันแหมเริ่มดำคีหมี่จักหน่อยแล้วแล้วก็กวดกลมมากวดการลงไปในครกให้มันเมิดขึ้นสกกระเบียตำบึบบับบึบบับมาเลยปึ๊บปับมาละปะแปะมาลงโปงเปงโปงเลงโปงเลงปีนไปปีนมาให้บ่พริกแลใส่สีนปลาทูที่แกะไว้แล้วลงไปทางสกกระเบียตำมาเลยปึ๊บปับมาละปะแปะปะแปะปะแปะปีนไปปีนมาจะว่าปลาทูฟูองโลองโลงใส่เห็ดไข่กับเห็ดทานที่ไปสอกมาจากตู้เย็นที่ไม่เยี่ยหมานลงไป อันนี้ไม่เยี่ยหมานแล้วก็อูใส่ตู้เย็นไว้แล้วนะคะเนาะแต่ว่าข่อยเอามาอุ่นอีกรอบนึงช่วงนี้แล้วบ่ค่อยมีเวลาเห็ดกินดอกย้ายเพราะว่าเราอยากซอยงานศพลูกหนูตัวถึกหึงและบึกบึนกันเลย ได้เอามาทำซัวตำยกยกมันยกยักปีนไปปีนมาเห็ดมุนอุยปุยจักหน่อยอาดผงชูลงไปใส่หน่อยกระแสบใส่ลายกระแสบเพื่อก่อนหน่อยได้ยายเพิ่มความนัวตาติงหน่งโปรงโปงชึงลงไปอีกหนึ่งทรพีหวานมีสีชัยหนักกับคุณแพรวจีซอยไปตอนหน่อยๆต่อปะแต่แปะต่อแต่ติปิติปีลงไป ทางสกกระเบียตำยกยกมายกยักตัวตาตัวตามาตัวตากดกาดกดกาดปีนไปปีนไม้สมผสมทุกอย่างเข้ากันไม่สอนมาซีเบิ่งทำไมยายสมเหตุวันนี้มันโอเชแล้วหรือยังเป็นจังไหนย้ายมันนี่เทคเดียวผ่านมันนี่ย้ายไปแต่ได้เติมผงชูอีกมันนี่ย้ายไม่สอนบอกว่าโซเยี่ยมวันนี้เทคเดียวผ่านกดกดมาดูกดกาตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลย มีคนคอมเมนต์ถามเข้ามาเวทรพีคืออย่างนี่ยายทรพีก็เท่ากับทับพี่นี่แหละเนาะค่ะเนาะแต่ว่าทางบ้านเอิญมาทรพีพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าซุปเห็ดไข่มอยกระตึกแล้วก็ปลาขาววงทอดส่วนผักกินกับมือนี้กับมีซ้ำนี่แหล้วเนาะค่ะเนาะมีน้องลูกแข่งที่ไปเก็บมาจากหลังบ้านพ่อน้องลูกแข่งนี่เกิดเองนี่ยายน้อยดุกดุกแต่ว่าเวลาตั้งใจปลูกนี่กันใจตุยเมิดว่าจะโจมไปสฟามาสวบที่ห่มไม้หน้าบ้านรับลมทางเวอร์เย็นสวยๆแต่น้องบัวไหลบินกลับจากอังกฤษมาพอดีพอดี ไปทำไมบัวไหลลูกประท่านในถึงเวลาพวกหนูสวบเดี๋ยวแม่สวบอิ่มก่อนน้องบัวไหลก็บอกหย่าบอกเหมือนขยายจะเป็นบ่หูจากความบ่ได้หนังสือนางหลังห้องจองตาสมีผัวโอ้ไม่ไหวแล้วโดนฝูงน้องบัวไหลก่อกวนจมไปสฟัดเข้าผสมในบ้านต่อดีกว่า แล้วนักกินมันโซยั่วขนาดนี้จะรอให้น้องบัวไหลแย่งสวบแย่งตาไปเออเติดก่อนเหรอไปกินกันเลยเชิญสู้ บ ปั้นคำหอยแก่นๆ คุยซุปเห็ดโมมเลยลงไปคำปมๆ สวบมันก็ตอยทอดตามลงไปบัดทีนี้ ซุปเห็ดไคบ่ได้กินโดนแล้ว จะแม่นโซแซ่บโซนัวโซเลิศคักยาย ช่วงนี้ก็สิเน้นแต่กับ แต่ว่าบ่ค่อยเน้นข้าวปานใดเนาะค่ะเนาะ เหลียวเบิ่งในอันนี้ขนาดสวบคนเดียวนี่ยาย แนวกินก็ตั้งบักสองสามอย่าง รูดผักขามาคุยซุปเห็ดไค มันเข้ากันเข้ากัน บางทีแนวกินก็บ่จำเป็นต้องไปหาเฮ็ดแนวยากแนวซ่าให้มันยุ่งยากดอกยาย แนวกินบ้านๆ ง่ายๆ แบบนี้แหละมันโอเช เวรี่กู๊ดคักแล้ว ลูกคุณหนูตัวถึกก็สวบเอาสวบเอา จนมันสวบแซ่บสวบเพลิน รูดผักม้วนเอาม้วนเอาซะละ หุ้ย ไม่ซ่อน มันยอดมาก ทั้งแซ่บทั้งเหี่ยแตกจะเปียกมอดยอด กะอากาศมันฮ้อนมันอ้าวเนาะค่ะเนาะ หัวกะฟูว่าสัญญาสฟาวทวงข่อยได้ยาย กะคนหัวกะเฮ็ดแนวกินแล้วเนาะค่ะเนาะ มันก็ต้องมีวันที่กระลืดกระลาดบ้าง วันสวยบ้าง ถ้าสวยทุกวันเดี๋ยวมันจะเลี่ยน ถ้ามื้อใดอยู่เฮือนก็สิประมาณนี้แหละยาย แค่บ่แปรงหน้า บ่อาบน้ำ บ่ล้าง ตื่นขึ้นมาหาแนวอยู่แนวสวบเลย เอาแบบนี้แหละยาย มันจั่งเลียวดี แต่บางทีมันก็เลียวเกิน เป็นตาขี้เดียด นี่ว่าให้เจ้าของแล้วบ่ต้องถ่าให้คนอื่นว่ายาก